คนเราเกิดมาเพื่อแสวงหาความรัก และปรารถนาที่จะนำรักนั้นมาดูแลชีวิตของตัวเองและคนรัก ตลอดไปจนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่ แต่คำถามก็คือ มีสักกี่คนที่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ คำตอบอยู่ที่เราต้องรู้จักสร้างความรัก พัฒนาความรัก และมีความเข้าใจในรัก ซึ่งในชีวิตคู่ของแต่ละคนอาจได้รับบททดสอบที่แตกต่างกันไป มีทฤษฎีและแนวคิดมากมาย ที่จะทำให้สัมพันธ์รักนั้นมั่นคงอยู่ และพัฒนางอกงามไปตามกาลเวลา บางทฤษฎีก็บอกว่า กามารมณ์ที่สุขสมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชีวิตคู่ เพราะกามารมณ์นั้นเป็นการบอกรักที่เรียบง่าย และเป็นธรรมชาติที่สุดในช่วงเวลาที่โรแมนติก บางทฤษฎีบอกว่าอยู่ที่เสน่ห์ปลายจวัก และอีกหลายๆวิธีจากหลายๆตำราที่กล่าวแตกต่างกันไป จะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้รักของเรานั้นอยู่ดูแลกันไปตราบนานเท่านาน วันนี้ส.สุมาลีมีเรื่องเล่า จะเล่าถึง สิบ วิธีประคองรักให้ยั่งยืน ข้อหนึ่งนั้นก็คือ ให้เคารพในพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน เคารพแบบไหนคะ คำว่าพื้นที่ส่วนตัว อาจหมายถึงมุมส่วนตัว ความชอบส่วนตัว หรือเวลาส่วนตัว ดังนั้นคุณควรเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของคนที่คุณรัก เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้มีชีวิตของตัวเองบ้าง อย่าลืมว่าคุณเป็นคนรักของเขา แต่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตของเขา สอง อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขา มนุษย์ทุกคนย่อมมีลักษณะนิสัยส่วนตัวที่ไม่เหมือนกัน การที่คุณยอมรับบุคคลหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิต นั่นหมายถึงคุณต้องยอมรับในตัวตนของเขาด้วย เพราะคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ความคิด ความเชื่อ หรือความสนใจในสิ่งต่างๆของเขาได้ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ เปิดใจและยอมรับตัวตนของกันและกัน สาม พูดคุยและรับฟัง พยายามหาช่วงเวลาที่ดีๆสำหรับการพูดคุย หรือเปิดใจในเรื่องต่างๆ ต่อกันและกันอย่างน้อยทุกสัปดาห์ บอกกล่าวถึงสิ่งที่อยู่ในใจ แบบไม่ปิดบังซ่อนเร้น โดยอีกฝ่ายพร้อมรับฟังอย่างตั้งใจ สี่ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ควรปฏิบัติในสิ่งต่างๆต่อกันด้วยความให้เกียรติ เช่น ไม่ใช้กำลัง ใช้มธุรสวาจาต่อกัน ไม่คิดนอกใจซึ่งกันและกัน ไม่พูดถึงปมด้อยหรือเรื่องไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งให้คนอื่นฟัง ไม่ข่มหรือตำหนิติเตียนต่อหน้าคนอื่น ควรปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพและซื่อสัตย์ ข้อ ห้า ให้เกียรติครอบครัวอีกฝ่าย ควรสร้างความสัมพันธ์กับครอบครัวอีกฝ่ายให้แน่นแฟ้น ให้ความเคารพเสมือนเป็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเราเช่นกัน ข้อ หก เราใส่ใจกันอย่างสม่ำเสมอ เพียงแค่ทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้กันบ่อยๆ หรือแสดงออกให้รู้ว่ายังรักกันอยู่เสมอ เช่น กอดกัน จับมือกัน บอกรักกัน หอมแก้มกัน อย่างนี้เป็นต้น ขอให้ปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมอ ข้อ เจ็ด วางแผนด้านการเงิน เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตครอบครัว จึงควรมีการวางแผนการเงินของตัวเอง และสำหรับอนาคตให้พร้อม และไม่ควรให้คนใดคนหนึ่งต้องมารับภาระด้านการเงินเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว ข้อ แปด รู้จักควบคุมอารมณ์ ข้อนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะคะ การควบคุมอารมณ์ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ควรทำความเข้าใจและรับรู้ความโกรธ จากนั้นจึงค่อยๆบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยความใจเย็น โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังมีอารมณ์ด้วยเช่นกัน ข้อ เก้า รับฟังและให้อภัย เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งได้มีโอกาสได้อธิบาย พร้อมรับฟังเหตุผลและให้อภัยกันเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวว่าทำผิดและอยากที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ข้อสุดท้ายคือข้อ สิบ นะคะ ให้ใช้คำว่าเรา นักวิจัยพบว่าการที่คู่รักใช้คำว่าเราจะช่วยเสริมสร้างความสุข สัมพันธไมตรี ความสบายใจ เมื่อต้องสื่อสารกัน เพราะคำว่าเราเป็นการทำให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องของเธอกับฉัน แทนเรื่องของคนใดคนหนึ่ง ทำให้มีความรักที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ จบไปแล้วนะคะ สิบ วิธีประคองรักให้ยั่งยืนนะคะ อาจจะมีมากกว่า สิบ วิธีที่ง่ายๆนี้ ที่สามารถใช้เป็นข้อคิดในการที่จะถนอมรักให้อยู่ดูแลกันตลอดไป แต่ละคู่อาจจะมีเทคนิคที่ดีไปกว่านี้ก็ได้นะคะ ขออวยพรให้คู่รักทุกคู่ จงประสบแต่ความสุขความรักที่ยั่งยืนตลอดกาลนานด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ